ทั้งคลิปทั้งสดด้วย
อันนี้อาจารย์ยังไม่ได้หวีผม
ไม่เป็นไรอาจารย์
ฮะ
ไอวีก็รออยู่นะ
เหรอ เพราะว่าลูกศิษย์มาหาแต่เช้าเลยเมื่อเช้านี้มาจากอุบลขอนแก่น
อืม
แล้วนี่ก็เพิ่งมาจาก บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาเมื่อเช้านี้ก็มากันเยอะ
อืม
ติดตามมาหาอาจารย์
ครับเห็นอาจารย์บอกว่าลูกหลานลูกศิษย์จะถวายอาจารย์อะไรนะ
แล้ว ก็มีลูกศิษย์เขาบนอาจารย์ไว้ว่าถ้าหวยอาจารย์เข้างวดนี้เขาจะถวาย2 ล้าน ก็ถวาย2 ล้าน เขาพูดไปแล้ว
อืม
แล้วเมื่อคืนนี้อาจารย์ก็นอนฝันตอนตี 5อาจารย์เนี่ยนอนฝันว่าได้จับศพ ศพเป็นศพผู้ชาย แต่ว่าเป็นศพที่ขึ้นอืดน้ำเหลืองไหลเละหมดแล้ว
จับศพ
ศพเป็นศูนย์ไม่อาจารย์ศพเนี่ย
ฮะ
อะไร
อย่าเพิ่งตี
เป็น
อย่าเพิ่ง
จับศพ เหมือนกับว่าเขาให้หามศพไปทิ้ง
อ๋อ
แต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็คือจากที่ไม่กล้าหามเพราะว่าศพนั่นจับไปปุ๊บมันเละแล้วกลิ่นมันแตกขึ้นมาเลย น้ำเหลืองไหลเต็มมืออาจารย์แล้วทีนี้กลิ่นน่ะฟุ้งเลย ขนาด ในฝันนะยังมีกลิ่นนะ มันเหม็นอุบาทมากเลยฝันน่ะมันเหม็นมาก
อืม
อาจารย์คิดว่าหวยอาจารย์เข้าแล้วล่ะ ไม่รู้แหละจะตัวไหน
สาธุปล่อยเข้าเด้ออาจารย์
ถ้าฝันแบบนี้นะ
ของอาจารย์มีเจ็ดเนาะ
ของอาจารย์
ไม่เก้า
มี 9อาจารย์
เก้า
เน้นไปที่92เลย90 91ตอนนี้
92 90 91
อยากอาจารย์
แต่ตัวเก่ายังอยู่ใช่ไหมครับ
เขียนใหม่
นู่นไงป้ายอยู่นู่น
ไปอยู่นู่น
ไม่ใช่ครับที่วันนี้ก็ยังตัวเก่าอยู่ใช่ไหมครับ
ตัวเก่าอยู่ แต่เพียงแต่ว่าอาจารย์นอนฝัน
นี่คือฝันนะครับ
ก่อนที่จะมานอนฝันจับศพเนี่ยฝันว่ามีคนมาเขียนหวยให้
อืม
อ
โอเขียนไว้ให้
ืม
เห็นตัวเอง
แล้วเมื่อคืนมาฝัน มาเขียนหวยให้ เขียนให้เลยนะหวยนะมาเขียนให้อาจารย์
เขียนให้เลย
มาเขียนเลขให้อาจารย์เลยอาจารย์ก็เหมือนกับว่า เขาว่าหวยจะออกตัวนี้แต่ว่าอาจารย์ก็ยังไงก็คือไม่ทิ้งเลขที่อาจารย์ให้ก่อนหน้านี้แน่นอน
อืม
เพราะว่าอาจารย์ตอนนี้ก็คือเทใจไปเลยที่
92
90 92 91แล้วก็05แล้วก็909แล้วก็509เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งอาจารย์ให้เลขไปแล้วมันเลขตัวนั้นมันถูก
ครับ
แล้วอาจารย์มานิมิตฝันน่ะ ฝันหลอก
อ๋อ
มีคำหลอก
อาจารย์เคยเขียนเลขให้605แล้วทีนี้มาฝันว่าหวยมันออก91
ครับ
งวดนั้นน่ะอาจารย์ก็ไปเทใจ91มากผลสุดท้ายมา6ออก605เลย
ครับ
อาจารย์ก็เลยกลัวจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
อืม
หวยฝันก็คือเอาไว้ต่างหากคือถ้าใครชอบก็ซื้อเอาแต่หวยที่อยู่ในป้ายนั้นอาจารย์คิดว่าอาจารย์เน้นมากเลย อาจารย์สั่งลูกศิษย์แล้วสั่งเดินเลย
ที่ตัวเน้นก็คือ92เนาะ
92
92 29
แล้วก็90
ครับ
แต่หวยที่อาจารย์ฝันเนี่ย เอาเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่รอช้าเลยจ้ะ ชั่วโมงนี้
ไม่รอช้าเนาะ
ครับ
เพราะว่าหิวข้าว
ไม่ อาจารย์ไม่อาจารย์รู้แล้ว
ฮะ
ทำไมอาจารย์รู้ว่าหิวข้าวกัน
ยังไม่ได้ข้าวเช้ายังไม่ได้เลยอาจารย์ ตั้งใจมาทานข้าวที่นี่เลยอาจารย์ วันโค้งสุดท้ายเลยพรุ่งนี้วันที่31แล้วครับไม่ลงไม่ทัน เดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย FC นะครับ
504
เป็นฝันของอาจารย์แชร์นะครับ
405อันนี้เลขฝัน
เดี๋ยวฟัง
นี่เป็นเลขฝัน เขามาเขียนให้แค่นี้แหละ
ตัวบัตรเขียนให้
อืม
เนี่ยที่อาจารย์ฝันก่อนที่จะมาฝันว่าได้จับศพ เมื่อคืน อันนี้อาจารย์ก็บอกลูกศิษย์ไปแล้ว
จ้ะ
เมื่อวานนี้คนมาทำข่าวคนสุรินทร์ทีวีอาจารย์ก็บอกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกไปแล้วเห็นชัดไหม
ครับชัดเจ๋วเลยครับ
ชัดจัง
ชัดเจนไหม
ชัดเจมเลยครับแจ้งนะ
504ตัวเดียวนะ
ค่ะ
504ตัวเดียว
ที่มาเขียนให้ ในนิมิตนะอันนี้คือเลขฝันไม่เกี่ยวกับเลขแต่อาจารย์คิดว่าสำหรับเลขตัวนี้ใครที่จะซื้อเสียงไว้ก็ได้แต่อาจารย์จะเทใจไปที่909
ครับ
509 90 91 92แล้วก็05มากกว่าในป้ายที่อาจารย์ให้ตั้งแต่ชุดแรก
อืม ค่ะ
อันนี้คือเป็นซื้อไว้กันเพราะเดี๋ยวกลัวจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แต่ก่อนให้605แล้วก็มาฝันว่า หวยนั้นออก91ก็เลยเทใจให้91ปรากฏว่าหวยที่เราเขียนออกตรงๆ3 ตัวเลยไม่ต้อง
ค่ะ
ครับ
กลับเลย 3
โอ
ตัวเลย
้
ตัวตรงๆอันนี้อาจารย์ก็เลยว่าฝากเป็นแนวทางพิจารณา
ตรง
ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่จะเสี่ยงดวง ในวันที่1 กุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้ เห็นเนาะชัดเจ๋วเนาะ
ครับชัด
ชัดอาจารย์ชัดสุดยอด
เจ๋ว
FC เขียนในเดอร์ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ
อันนี้เป็นเลขฝันนะเลขฝันนะเลขฝันนะ เลขฝัน อันนี้เลขฝัน
ค่ะ
งวดก่อนอยู่ในป้ายอาจารย์เขียนเพิ่มตรงนี้ไม่ได้เอาไว้ดู ของอาจารย์งวดก่อนเขียนไว้อีกหน้าหนึ่งเลยครับ
ฮะ อันนี้เลขที่อาจารย์เทใจให้
อาจารย์เทใจเลขเทใจครับ
อ่ะเลขเทใจ
เลขเทใจนะครับมาดูครับ FC นะครับ
อันนี้ไปทำเองกลับเอง
ครับ
ครับ
เลขเทใจนะครับ
09 19 29
เลขเทใจอาจารย์
ที่อาจารย์ได้มาตั้งแต่แรกเลยคือตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแน่นอน ยังไงคืออย่างนั้นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9งวดนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าให้ตัวนี้มันก็ กว้างเกินไปแต่ก็แคบลงมาก็คือเน้นไปที่909 1929
จับให้แล้วนะครับ
อาจารย์ให้แล้วแล้วก็เน้นมั่นใจก็นิมิตดีหวยตัวนี้ลูกศิษย์ของอาจารย์ซื้อก็ค่อนข้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
หมดไปแล้วในกองฉลากพลัส
อืม
ค่ะ
ในลอตเตอรี่พลัสหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ไม่เหลือ
กว้านหมดเลยเหรอ
กว้านหมดเลย
อือหือ
วางเลยโอ้สา
ไม่เหลือแม้แต่ใบเดียว
โอ้
อาจารย์ไม่รู้แหละแต่อันนี้เป็นเลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นตั้งแต่ต้นงวด คือจะบอกง่ายๆก็คือว่า เลข909และ29เป็นเลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็น
ครับ
แต่ว่าอาจารย์นั้นฝันว่ามีลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งขับรถของอาจารย์เนี่ยไปชนหลังจากที่ได้หวยตัวนี้มา ก็ขับรถไปชน อะไรไม่รู้แต่ว่าชนปุ๊บข้างหน้าพังหมดเลย
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ 509
509
อ๋อ
อาจารย์ก็เลยมาตัด05แต่เลข19นั้น เป็นเลขมงคลของอาจารย์
ครับ
เป็นเลขมงคลของอาจารย์ ถ้ามี9อาจารย์ก็จับใส่
ค่ะ
09 19 29ที่อาจารย์เน้นมากๆเลยก็คือ09 19 29จะอยู่ในนี้แหละ เลข3ตัวก็จะมี909
909
909ครับ
แล้วก็ เลขฝันก็จะ504อันนี้เป็นเลขฝัน
เลขฝัน เลขฝัน504ล่าสุดนะครับ
เลขฝันอาจารย์แซม
เลขฝันอาจารย์แซมครับ อาจารย์ยังกลัวว่าจะฝันโลกแต่ไม่เป็นไรใครชอบก็จัดเนาะ
ใครชอบก็จัดกันไว้ด้วยเลขฝันเมื่อกี้ฝัน16ออก61กลัวมากก็เลยลงไปเผื่อมันออก เมื่อกี้อาจารย์นอนฝันว่าหวยออก16แล้วมันออก61ไง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะแคปไว้เด้อหน้าจอลูกศิษย์ทุกคน
แคปไป FC ตัวเดียวด้วยเลขฝัน
ก็กันไว้ก็ได้แต่อาจารย์เทใจให้9แหละ
ค่ะ
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี9เน้นไปที่ 9เลยงวดนี้
ค่ะ
ชื่ออะไรก็ได้มี9นะครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
รวยทั้งประเทศ
เม็ดเดียวโดยทั้งประเทศ
92 29
9229 นะครับ
929
แล้วก็90
ค่ะ
แต่ถ้าเน้นหนักเลยก็คือเม็ดเดียวรวยทั้งประเทศก็คือ29
ค่ะ
29 นะครับ
29
นะครับเด้อ FC ครับ29นะครับรวยทั้งประเทศ
29เลย
29เลยทั้งประเทศงวดนี้นะ
งวด16กุมภาเนาะ
หืม
อ๋อ 1
หนึ่ง
17
กุมภา
1 กุมภา <laughs>
เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศนะครับ
เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศ 1 กุมภา
แอดมินขออภัยเด้อนะคะท่านผู้ชม
อาจารย์คิดว่า 9มาแน่นอน
ค่ะ
พูดผิดนะคะขออภัยนะ
ยังไง 9ก็มา
ค่ะ
คะ
9มาแน่นอนวันนี้
FC มาไม่ทันอาจารย์เล่าความฝันอีกนิดครับ
อาจารย์ฝันว่าได้มีคนมาบอกว่าให้ย้ายศพออก แล้วศพเนี่ยเป็นศพตายขึ้นอืด ศพเป็นศพผู้ชาย อาจารย์ก็ไปจับศพ ปรากฏว่าเนื้อมันยุ่ยหมดแล้ว น้ำหนองมัน